แม่พี่น้อง
อืม
หมู่เพื่อนทุกคน
สบายดีสบายดี มาเด้อมาเด้อมาเด้อมื้อนี้มี
ก้อยปลา
อาหารเด็ดพี่น้องเอ้ย
ก้อยปลานิลปลาใน
มาเด้อจ้า อ่ะหลังจากไปลงหนองมา
อะไรเนี่ย
นี่แหละของเด็ดของบ่าวเท้าเลย
คมขบ
เนี่ย
นี่กับผักสะเม็กพี่น้องเอ้ย ผักสะเม็กนี่
ผักกันจอง
สีแก่แน่มันจังแซ่บ
อันนี้นะ เอาจะขึ้นใบกระโดนมั้ยนะ
นี่แบบนี้มันจังแซ่บ
ดอกกับผักกระโดนมั้ยนะเอา
กระโดนแซ่บเด้อ
มาเด้อสุดเจ้ากินข้าวนำกัน เอาบกกอกติคุย
โอ้บไหว
โอ้ กินอีกซีมจะชื่ออะไรคุณ เอาใหม่กันเด้อ เอาจักเป็กพี่น้อง
เขือมะนาวยองรส
เป็ด
ไปแล้ว
กินน้ำกันบ่เถอะ
จะใส่มะกอกอีกบ่ถาม
บ่ได้ใส่แต่หมดแดง
มันคือดำ
มีหมดน้อยอีกพี่น้องเอ้ย แก้ข้าวแก้ข้าววางยาพยาธิ เป็นยาใช่ไหมหมดนี่กันเนาะ
ไม่ต้องห่วง
หลายคน บ่เมาใช่ปะเนาะ
เฮาเบาแล้วนะครับ นั่นนะครับ ปิดเดียวปิดเดียว
เอา ยามันเบิด <laughs> ให้ผู้อื่นละให้น้อยนึง เอาอย่ามันเบิด
อะไรยะ
แบ่งไว้กินเอง แบ่งไว้กอก
ยะ
ออกลาวกันเด้อ
เจ้าเหอะเขาบอกมาจะเถอะ น้องคนนี้
เฮ้ยมีคนมา
จะได้แล้ว
เออลุงครู
นี่พี่น้อง ปิ้งดอกแคมากินกับ
โอ้แม่
มามามา
เออแล้วไอ้เพียงมา
จะได้หัวหน้าปะเนี่ย
ชูมาเอิญแล้วเรามาเอิญนะเจ้านะ
บ่เห็นไปใส่แล้ว
อยู่ในหันแหละมา เออบ่เห็นหลุด
ไปรีแล้วบ่
ของคุณ
เอาเลยเอาเลย เปิดชีได้กินพี่น้องเอ้ย
นะแต่แซดน้ำผู้บ่าวแล้ว
เปิดชีได้กินมุนเบิด ตีนมือนี่หมดแดกครบ
เออได้เห็นนะเจ็บ ว่าเขาหา
เบิ่งคลิปอยู่ช่องอันที่อันเจเด้อพี่น้องตอนไปอันตึกปาน ลงเอง ชุดกับบักเซ็กซี่ขนาด
ไม่ได้ โอ้ยบุชวนฮะเนี่ย ชวนแล้วเกิดว่าขี้กินอยู่พุ่นนะจังบ่ได้ไป
ใส่แต่บิกินี่พี่น้องเอ้ย
บาทเดียวเว้ย ที่เหลือเขาก็ถือบ่
เออ
ได้บาทเดียวนั่นแหละ
โอ้
ได้แต่ตอนเอาไปใส่ ทำอิฐ
ได้แต่ตอนจุ่มลงแล้ว
อืม
จนมาเด็ดน้องดำ
ก็
บาทเดียว
รถแรงแหกหมานเนาะ
หักหักหัก
เด้ พอแล้วเพิ่นเนาะ
หลังจากนั้นบ่มีหยังเลย
พอพ่อหลังจากเขาว่าบ่ถึกเลย
ก็พอแล้วเพิ่นบ่ให้แล้วนั่น
มาถือกับบ่ได้ ถือกับไป
ถือก็มีแต่รุดถือก็มีแต่รุดจังเป็นเนี่ย
พ่อคอยว่ามันกินลายเถื่อ เกินหายยังเป็นแมวบ่อย
น้องเลิกแล้วมั้งน้อง
บ่ท่วมพลังมือ
โกย พอค่อยปล่อยนี่นะพอเฮ็ด เลิกบ่ไหว
ผักคะพี่น้อง มันสิซอยเพิ่มรสชาติ
แซ่บบ่พี่น้อง
ความเผ็ด
ตักเอาหลายเติมแล้วก็นั่นนะ
อืม
ฮะ
อืม
เอาอีกไหม
อืมเอาอื่นเนี้ย
อันไหน
นี่เนาะ
ค่ะอีพอเนาะ
เอาไว้เรามาจากตักไทย
อืม
จังหวัดในซ้ำแล้วตื่นเลย
คนนั้นถือเข้ามารถคนนั้น
บ่กินเนาะ
โทรศัพท์คอยแล้วปาดอยู่หืน
ยาแล้วก็
โอ้ย ถูกได้ใช้มีดคอซ้ำ
แล้วบอกกินแล้วนั่นนะ
ฮะ
เอาไปเอิ้นแล้ว
ไม่อย่างของคุณ
ไปเอิ้นสองเที่ยวแล้ว
ผักกระโดดบอก
ตอนมาฮอดก็เอิ้นใส่แล้วได้หาเจ้าค่อยมียินอยู่บ่
อย่างนี้
โอ้หรือมาพริกดีกว่า
ลงมากินข้าวเด้อ
ดาวแล้วแหละอีพอ
ไปของกระหอนในครูสมจันทร์ไปทางไหน
บ่เห็นเลยนะ มาแล้วไปปั่นปอกกันไปใส่ประจักบอกว่า ห่อผักเด้อห่อผักเด้อ
โทรศัพท์เขาอยู่หือ มุงหันมุงกระดื้อมาแล้วมานะ เงามันเนี่ยบ่ได้ทั้งสองเพศ
เฮ็ดอยู่บ่ทุกคน
เดีย
อืม
นี่ นี่ผักอันนี้กันจองเนี่ยเอาผักอันนี้
เอาเลยจ้ะ
เอาวินด้วยเจ๊ได้เลย
FC เบาเท้าไปน้องเอ้ย
กินแล้วกินแล้ว
เอาบัตร
ปลาหากระป้อยไปนี่ไม่รู้กู
อืม
โอ้ใหญ่ไปเลย
ปลาหนองเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อืม
อ๋อ
ข้ามถึงได้ก่อนเดี๋ยวมันเย็น
มือเนาะได้ชิโน่นะมือ
อืม
จะได้นะปะ
แบบอะไรอยู่
มีอยู่ปะ ตอนซี่บ้าน้อยปะ
สบายดีพี่น้อง
อ้าว
ยังอยู่แล้วปลาหมดคือ
มันเก็บ
มันบ่ถือก็จะรูดออกยังเป็นอย่าง
ควัน ให้ขาด
รูดกายปุดกายปุดบัดนี้พัด
มองฮะมองไง
เออบ่ตั้งเถอะก็มันน้อยโพด
ผักกระโดน
ว่ามองเป็ดแหละ มองเป็ดละ
เอาไปตั้งทางนั้นมีสิบพวง
จุ่มลงไปเดียวแล้วไม่ได้เลยสิ
ของบ่เท้าอีกก็
แซ่บ หวาน
อันนี้บอล
แซ่บนะทานเนาะ
แค่
อ๋อปันมีแผลบาดคอมันยัง
แซ่บ
หัวมันสด
ใส่ไหลเนี่ย
ถุงยางนึงเลย
ผักอย่างนี้
ผักขาดแล้ว
ล่างคอได้ไหม เนาะ
อืม เนี่ยกระล่างอีก
ได้แล้วล่างเปล่า
ที่สั่งอันนี้นะ
อืม
ดีป่ะ เลยจำเลย
ตัวนี้ละหนัก
เออเจียวเสียง
ยำกรอบ
ลืมเอามาพริกนะ
กินกับปี้นั่นเลยจ้ะ
แซ่บแบบ
อืม
ขัดบ่ค่ะ
ถ้าขัดมันมาก็จะไล่มา จะบอกกินบนทาง
จะต้องเก็บมาให้
เขาเก็บมาให้
เก็บ
มืออึดแล้วคงเหลือ ราคามี FC
FC เอามาให้นะมีใช้คลิปปิดแล้วไปจัก มันแต่ว่าพี่น้องพี่น้องเลย จะปิดเลยสิเว้ย
จะพักเป็นได้ยาว
โกโก้เกีย
เดี๋ยว
แล้ว
เก็บเต็ม
มาสมัครเลย
มาลงมาแถวลาบก้อย
นะ มันดูนะ ไปละลาดิ
แซ่บอะไรตัวดีของเขามาแถวละ
แต่ก็
ใจเลย
ก็สูตรเจียวเฟสก่อน
ถ้ากินกับปิ่งปลาครับสบัว
ปิ่งปลา ไปส่งงานเนาะ
ใส่กับกุ้งเต้นต้องต้องต้อง
มันเบอร์อื่น
กุ้งมายุบคักได้ห่อห่อแล้วก็จำเนาะ
สอนเอา
ปิ้งปลาให้ทอด
มันมีอันซ่อนมันมีอันซ่อนลงหนูนี่ก็ได้ แต่อันนี้กับผมมีแยงเนาะ
ร้านนี้แหละครับ
กลางคืนแล้วไปแก้
บ้านจุ๊เฮาเฉย
ไปชวนมาก
มีหลายได้แยง
เฮ้ยมันบ่ถืออันลาลงนะ บ่ขึ้นแย่งได้
บ่คืนยางมันลูกมันซื้อหาลายไป
ไล่ไป
ร้านมันพู
ห้ามันยังหักกับเขาไป
เลยเนาะ
ทำแล้วเขาลงไหนของมันกล้าม
อืม
ถึกอยู่พอกินอยู่
ถือกับอีแปะนะคะ
กินได้หน่อย เรื่องนี้ครับ
ต้นเราไปกินซอยจุ
ปลากินปลาที่งาม
ปลาจะบิ
แจ่วเพชร
คือใครว่าแซลมอนเปิดเอา
จะมีปลาจะบิเบิ้งปลาจะจำเนาะ เปิดไปกินเมื่อจะใต้
จะดีว่ามันคืนนี่เนาะ
บอกจากเกือบตายกับมองเมาซะ
จำจน
อุ้ยแต่แบบจะคล้ายๆแจงแล้วคล่อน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 เกลือกค่ะแล้วอ้าวว้ายสู้ไม่ได้เลยวะ อยากตาย เมาเบียร์โอ้ยกูสิตายย้อนปลาสบินี่แล้วคนบักหลายหนึ่งอยู่ห่างตายโอ้ย
อีกคายออกกว่าอย่างอายเขาเลย
ยี่บายบอกบอยหายแท้ให้ว่าตายซะ ปีแก้วได้ปะแซ่บแล้วคุณ
แซ่บๆข้าวบายไปเลย
เจ้าหมูเนาะ
ได้
ถูกไหม
อีแม่ไปกินข้าวกับพี่
บ่อึด ป้า ป้าคนนี้เอามาเมื่อไหร่สามตัวมันอยู่สองตัว เพิ่นยังหนึ่งเขาอยู่น่ะ
ให้ไปตึกอีพอ
พออีหันไปถึงมาไหนได้ปลาห้าหกตัว
อืม
แต่มองกัน
อืม
ถึงแต่ทำอีกคือกันมาจ้างมันกะ
มันว่า เราจะบ่ซื้อจากแล้วเขาอยู่ไหนได้ปะเขาก็ไปแก้ฟืนมานั่นคืน
ข้าวไปไหม
เข้าเด้อ
ละมาเด้อมาเด้อ
ไผป่ะ
เอาไปใหญ่นะ
พาไปใช้ตูนมา แต่พ่อนจงไม่ลูกแล้วมั้ย
ตูนะ
มามา
จางต้มปลาจุน
มาเจ๊
กินไม่ใช่นะ
ก้อยปลาเจ๊
มานะแม่ปะ
เออกินแล้ว
ปล่อยป้า
เอามา
กินละ
มาถือกระทั่งไม่
น้องกิ
กินไปขังน้ำ
มา
ปลามันตะนองสะจะบ่
อ่ะ
ลงใช้พอ
ในหน้าแล้ว ผักผักแผะใส่บาทเดียว
อืม
เขาใช้หมองเอา
ใส่มองบาทเดียว
เออ
เป็นยุ่นยับยุ่นยับเขาป้า
ปลาอันนั้นบ่ปลาโครงการบ่
บ่ได้
ยาแล้วบ่
ยาเลยไร
ปานใน
อ่ะดุกดิกดุกดิกดุกดิก
ก็จะให้หัวหน้าผู้เหียงนี่
เออโอเค
อ่ะดุกดิกดุกดิกเห็นแต่ว่าแม่บ่แถวนั้นนะ
เหียก็บ่มา
เอาแล้วมาแล้ว
เอ๊ะ
แม่เราบ่มาเราเคยมา
อืม
มันบ่มีเวียกมีงาน
เนาะ
ยำพริกแล้วว่าฮะเอาเขาภาษาโฟน
มันแล้ว มาไปจากหมักกูเห็นเลย
เอาเนี่ย บอกไปตะเวนมานอนเท้าเป็นเช้า
เห็นบ่
เมื่อนะใจ
อยู่เงินรู้นะ
เมื่อนะใจโอ้ยไพ่เลย
บ่
เราบ่มีเงิน
หาลอยก็บ่เคยยืนนี่ติ เพื่อที่ได้อันเงินน้ำลัง
เรา บ่มีเงิน
สมมติว่าได้1,000ยันปีนยันไปหมดทุกอย่าง
<laughs> ตัว
เอ้ยเจ้า
ที่เหนียวด้วยค่ะ
เดี๋ยวเงิน 1,000ยันปีนไปติ
อืมอะไรขาย
บ่ได้
แม่เมื่อเขาเห็ดให้หมดเลย ดูเพื่อนมันนี่สิ มันเพื่อนเอง ทางนี้ก็ตอบเลยอยู่แหละเพื่อนสุมเฮาสุมเฮามักใส่ชีวิตแบบสิ โอ้ยอยู่จังบ่มีพี่จังก็อยากอยู่
เพิ่นว่าฮะ
อืมแบนเพื่อนตัวเอง
เพิ่นจะมือจะได้
ยังไม่รู้
ให้เมื่ออยู่เพื่อนเพิ่น
หนองแค่นะ
ไปหน่อยนะ เราก็ยังบ่มีเมกับปลาอยู่พุ่นไปอยู่บ้านนั้น
เราไปเมียแล้วไป
บ่ติละเงินก็ย้ายแต่ประตูเขาพี่
ตายแล้วบ่
พอเราบ่ไปนั่นแหละ
เอา500นั่นถึกไป500บ่วะ
ฟาดไปอันนอนแต่คืนหนึ่งสองคืนทั้งพุ่นกันนี้ทั้งผิดกันนี้พี่สุ มาถาม
ต้มปลากับบ่แซ่บนะคนนะมันคือก้อยปลากู
บอกแล้วว่าผู้บ่าวกูบ่พัง
บ่อือแล้วอีจ้ะ
น้ำหอนลวกปากให้เมื่อกี้นี่
เฮ้ยมาเมาขวดหลายเพิ่น เบิดอะไรของชั่วโมง
โอ้ยข้าวคนนี้จะเรา
โอ๊ยไปเอาเข่าก็
ไปเอาไป
ไม่ได้ครับ
แซ่บเลย
เอาไป
นั่นน่ะผักน้ำ
แต่บริษัทอันนี้เฮาก็เด็ดอีพอก็เด็ดซ้ำเข้าที่ห้า สองคนลูกเดียวเด็ด
เราปูบ่กิน
สองเทื่อแล้วเพิ่นไปเล่นของเขาเดี๋ยวพ่ออันราชจังหนีแล้ว เดี๋ยวจะไปกรอบพัก
นายตอนนี้ไปพูดนะฮะ เป็นอยู่ในเนื้อ
เออเอ้ย
พอแล้วต้อง
อีพออะไร
เจออยู่ในบนอาบน้ำเท่านี้นะจ๊ะ
อื ม
กินได้อะ
ก็เจ้าเอามาไว้ในตุ้นว่าของอีพ่อแหน
มาตั้งแต่พ่อเมีย เดี๋ยวคนนึงเดี๋ยวเขาให้กินปลาปุ๊บ
คุณแม่เถอะ คุณจ้า
มันแสบยังบ่ให้เขาปลูกเอาไปเฉย
แค่ต้องผัก
พวกมันจะหูอยู่ว่ะ
อยู่เพื่อนทำ
ผักกระ
มาบ่
หาหกต้น
โดน
อืมเอ้ยแล้วจะเอา
เพราะเอาหากมัน
ให้
ใจเอ้ย ติดอีก
ตัดไม้คอยแล้วก็มีนะ
ก่อนคือกัน
เอาหกลายอยู่เบียร์มันทำจุกคนมาให้เด้อ
เอามาเด้ออืม
เมื่อคือกันเดี๋ยวจะมันกัน
ก่อน
หอยเสือคือกัน
บทแสบเลยหอยเสือคือกัน
เอาเพื่อนแม่โมเฮากระปุกใส่พูยเพื่อสิเป็น เพื่อสิติดใครก็ว่าว่าปลูกบ่ติดที่แท้นะบ่แม่นอีเพาะมาปลูกแล้วมันตายมันตายแล้วเฮาหดหดหดแล้วมันแตกขึ้นมาบ่ไรน่ะ
เอาหรือบ่
ใครบ่จักว่ามันตายโตเฮาไปปลูกแล้วมันตาย
โอ้
มันตายแต่ว่าหดมันบ่ปะหดตลอด
ลูกก็กินอะไรใช่ปะ หอยส้มแห้ง
เออแล้วมันเตะไหม
ขาวๆไปเบิ่ง
แล้วมันแตกขึ้นมาแต่
บ่
พื้น
กล่องเลย
หากมันเหรอมันแตกหนอขึ้นมา
จับมาดูตึก
ใครก็ว่าว่าปลูกบ่ได้มีแต่ตาย
ลืมเลยพี่น้องเลย
อืม
ขาตะกิน ลืมพี่น้องปองไปแล้ว
มันแท้แล้วมันบ่ได้ตาย
ยังเต้นตึบๆอยู่
หดโลด แล้วมันแตก
หามันปุ๊บเนาะ
แซ่บ